แห่งการตรัสรู้ บทนำพระเถรีผู้เป็นอรหันต์ และนั่นก็คือเรื่องราวของพระอสีติมหาสาวกทั้ง แปดสิบ องค์จบลงแล้วจ้ะ คุณดาริกาปิดหนังสือเล่ม หนาอนันต์นั่งตัวตรงด้วยความตื่นเต้นในห้องสมุดที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง อนันต์ถอนหายใจอย่างมีความสุข เรื่องราวของท่านเหล่านั้นช่างน่าทึ่งจริงๆครับ พวกท่านมีความกล้าหาญและความตั้งใจในการฝึกฝนธรรมะเพื่อการหลุดพ้น แต่คุณดาริกาครับ อนันต์ถาม เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระภิกษุผู้ยิ่งใหญ่ตั้ง แปดสิบ องค์ แล้วผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ล่ะครับ พวกท่านมีเรื่องราวคล้ายๆกันไหม คุณดาริกาพยักหน้าอย่างช้าๆ เป็นคำถามที่ดีมากจ้ะ อนันต์เธอรู้ไหมว่า สมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้มีพระภิกษุณีสงฆ์เพื่อให้ผู้หญิงได้มีโอกาสบรรลุธรรมได้เช่นกัน พวกท่านถูกเรียกว่าพระเถรี คือพระภิกษุณีผู้มีอายุและมีคุณธรรมสูงส่ง และในหมู่พระเถรีเหล่านั้น ก็มีมหาสาวิกา หรือพระอรหันต์หญิง ผู้เป็นแบบอย่างถึงความเพียรอย่างที่สุด เรื่องราวของพระเถรีเหล่านี้มีความสำคัญไม่แพ้ เรื่องราวของพระอสีติมหาสาวกเลยนะจ๊ะ พวกท่านแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าใคร เพศใด หรือมาจากพื้นเพแบบไหน ก็สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วยการปฏิบัติ คุณดาริกาเสริมว่าเราจะได้เรียนรู้เรื่องของพระเถรีเขมา ผู้ทรงปัญญาเลิศ หรือพระเถรีอุบลวรรณาผู้มีฤทธิ์มาก และพระเถรีรูปอื่นๆอีกมากมาย พวกท่านทุกคนคือดวงดาวในพุทธประวัติ อนันต์ถามอย่างใคร่รู้ว่า แล้วเรื่องราวของท่านเหล่านั้นจะช่วยให้ผมปฏิบัติธรรมได้เหมือนกันไหมครับ คุณดาริกา แม้ว่าผมจะเป็นผู้ชาย แน่นอนที่สุดจ้ะ แก่นแท้ของธรรมะไม่มีแบ่งเพศ เรื่องราวของท่านเหล่านี้คือ แผนที่ที่จะบอกให้เรารู้ว่าการมีสติความอดทน และการให้ทานนำไปสู่ความสงบสุขได้อย่างไร คุณดาริกาหยิบหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมา ที่มีรูปวาดของพระเถรีอยู่หน้าปก เอาละอนันต์ ได้เวลาที่เราจะออกเดินทางสู่ชุดเรื่องราวของพระเถรีผู้เป็นอรหันต์เล่มแรกแล้ว